ไม่ใหญ่บ้านอาตมาเป็นหัวหน้าหมู่บ่ได้เว้าใส่หัวหน้าเด้ โอ้ยผ้าหมู่สวดผ้าหมู่ทองมัดเมียง ลาศีลมาบ้านหอดย่ำเดือนหกเขาเฮ็ดบุญบั้งไฟ บ้านอาตมาจูดบั้งไฟแล้วเขาก็นำห้อยไฟซุ่มผู้บ่าวเขานั่น อ่าหมู่ละหาคนหกคนเซิงมาเซิงมา ไม่ใหญ่ผู้หัวหน้าหมู่จำศีลแล้วจมจังมันเสิร์หาพ่อหาแม่ยังก็ดอกเดียจะผู้ใดเสียเงินใส่มาต่อมาทม พวกหาน่ะมันบอกไปทำบุญมันไปซื้อเราแดกหามันแล้ววะ เสิร์มาหลายหมู่ต่อหลายหมู่แล้วก็ใจหายบาดหมู่นึงเสิร์มาแล้วให้แม่มันดอกเงินกูหมดแล้วสั่นลบไปรี่อยู่หลังบ้านกูละ พวกขี้เรามาหอนหน้าบ้านมันบ่หนีที่บ้านมีคนบ่มีคนเนี่ยมันเมาเหล้าไหมตีกับผู้ห้างจนร้อนห้างเจ๊กเล็กเจ๊กเล็กมาหอนหน้าบ้านเรามันก็เติมเราก็อยู่ลงหลังหลังบ้านกูน่ะ เซิงมันขึ้นแซงเนี่ย ไทยเฮียนนี่ไปใส่มิดมีมันว่าน้ำก้นกัน ไทยเฮียนนี่ไปใส่มิดมี เจ้านางอยู่นี่หรือไปลีอยู่ใส่ บักหาลงมันเห็นกูบ่เราอะ ให้มึงเสิร์งไปโลดเสิร์งลงแขวมึงโลดกูบ่ให้หัวปอดมึงดอกเงินกูหมดแล้ววะอาตมาเป็นหนุ่มหนึ่งได้บ่กล้าไปเสิร์งน้ำเขาไปเล่นอยู่น้ำเล้า มันก็เสิร์งไปซ้ำนั่น แล้วก็รีเสยเสิร์งมันแซงหรือมัน บุญนั่นนี่บุญพญามารว่าน้ำก้นกันบุญนั่นนี่บุญพญามารคันไผบ่ท่านให้งัวควายตายหาคันไผบ่ท่านให้งัวควายตายหาให้ฟ้าผ่าเสาแหกเสาขวนบักห่าลงมันขันบ่ให้คือจะบ่แล้วดอก ยามเถือกตีนตับตับมาแต่หลังบ้านผลเมาเงินอยู่กับตามาก็บอกข้าลงมึงเอาไปมึงยังมาเสิร์ฟอีกยักเถีย มาหวัดกระสับเพสัตตาตลอด ลาสินมายังมือเศร้ากระตามึงกระตาปินโตกระตามึงกระตาหมาก ประตูสลามันประตูเหล็กแล้วก็ซุบเข้ากันมันกลับมันเป็นเดี่ยแกแด้ออกมาไล่มัน มาของห่วงกระซ่า กระซ่าหลุดลงมาถวยแตกบัดหาลงมันถวยกูแตกหมด ปล่อยแต่อยู่ประตูสลาพุ่นนะ กันเมียหอดบ้านกันลูกว่าเนี่ยก็บ่ได้อีแม่จะไปจำศีลน่ะเจ้าจะไปหาเว่าพื้นคนไหลเขาเว่าพื้นเจ้าอยู่ในบ้านผู้ใด ผู้ใดเว่าบอกกูได้นะ เอาเจ้าจะเห็นหยังกูจะป้อนตีนลงไปในปากไปเตะตับมันเนี่ย ปาดคนจำศีลเนี่ยมันก็จะเตะเลยขับแถ ลาศีลมามูก็เอิ้นใส่ หมอมาจะใส่คือใส่ชุดขาวไปจำศีลหอได้ยังบ่พอมึงกี่ผ้าหอกูตบปากมึงได้มั้งเนี่ย ไม่ใช่มาจะใส่จำศีลขอแขนปีกแขนหางเนี่ยเด้อ มึงอย่ามาย่อเย้ยกูแล้วระวังปากมึงด้วยมั้ง เอาจำได้แล้วเนาะบ่เป็นเหมือนเวลาเราบ่ดิ บ่บ่บอกเทพว่าผมคุ้มเด้นี่ ขอบิณฑบาตซะ โยมพ่อโยมแม่ บ่ยากดอกธรรมะ ว่าจะเฮาข่มใจจังหน่อย พระพุทธเจ้าบอกว่าคันเขาด่ามาเขาเว้าพืชมาเขาลังสิ่งลังของมาจะไปปล่อยไปแซงข่มใจจังหน่อยให้มันยอมแพ้เขาเขาด่ามาก็ตามบ่โต้บ่เถียงเลย พระพุทธเจ้าว่าจังใด อ่า คันเขาด่าเขาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะว่าทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงตัวคันเขาด่าเขาแล้วเขาสิด่าเฮาแต่คันเขายิ้มใส่เขาเขาก็สิยิ้มใส่เฮายิ้มมันบ่ยากจักเม็ด จำได้อยู่บ่เฮ็ดได้บ่ยิ้มซื่อๆมันมันสิยาก สังเกตเบิ่งเด้อเวลาเฮายิ้มใส่เขาเนี่ยเขาสิยิ้มใส่เฮา คันเวลาเฮาหน้าบูดใส่เขาเขาก็สิหน้าบูดใส่เฮา ฮู้บ่ว่ามันเป็นน้ำหยังก็มันเป็นน้ำหน้าเฮานี่แหม คันเฮายิ้มใส่เขาซะแล้วมันก็หมดเรื่องเท่านั้นเอง เอาไปน้องเมื่อขึ้นมาทุกคน เร็วๆว่าให้แห้งหูหนวกเด้อนี่ แต่อย่าเว้าเพื่อนเด้อหูหนวกก็ได้ ว่าดังๆ คันบ่ว่าบ่ได้ยินคำคือว่าสามเที่ยว ขอบิณฑบาตให้ว่าตามทองคาถาเทวดาไปมองไหนกับผ้าทองผ้าทองจำบ่ได้บอกอยู่ในโทรศัพท์ก็มีเขียนใน YouTube คันเขียนไปหลวงพ่อคำไหลแรงได้ไล่ขึ้นมากับผ้าทองแต่แบบนี้ก็ความเก่านี่ล่ะ เพราะว่าธรรมะมันก็อันเก่านี่ดีกับชั่วนี่เพิ่นเอิ้นว่าบุญกับบาปไหมสวรรค์กับนรกไหมก็ดีกับชั่วนี่ไหมก็อันเก่านี่ตัว ก็บางแต่เขาขายเกียร์เขาก็บอกแต่ความเก่าได้ล่ะเขาก็ได้ขายคือกันได้ล่ะ เกียร์ด้วยเกียร์เกียร์อะไรเกียร์เขาก็ได้ขายกันตัว ว่าตามแห้งเด้อ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
บ่แห้ง สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ผู้ข้าจะบ่เฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้ง
ข้าสิบ่เฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้ง
ผู้ข้าจะบ่ด่าหมูหมาเป็ดไก่
ข้าสิบ่ด่าหมูหมาเป็ดไก่
ผู้ข้าจะบ่ด่าลูกด่าหลาน
ข้าสิบ่ด่าลูกด่าหลาน
ผู้ข้าจะบ่เถียงพ่อเถียงแม่
ข้าสิบ่เถียงพ่อเถียงแม่
อย่าคอยลงติล่ะ ผู้ข้าจะบ่เถียงผัว
ข้าสิบ่เถียงผัว
ผู้ข้าจะบ่สั่งพี่สั่งน้อง
ข้าสิบ่สร้างพี่สร้างน้อง
หลังจากฟังเทศน์แล้ว
หลังจากฟังเทศน์แล้ว
เห็นหน้าผู้ใดผู้ข้าก็จะยิ้มใส่
หน้าผู้ใดผู้ข้าก็สิยิ้มใส่
ไผสิว่าบ้าก็ตาม
สิว่าบ้าก็ตาม
เมื่อแลงผู้ข้าจะยิ้มอยู่หมดคืน สาธุ คนหน้างอเดี๋ยวเบิ่งขี้ลาย
คนหน้างอเดี๋ยวเบิ่งขี้ลาย
คนเครียดง่ายหน้างำคือผี คนผู้ดีเขาบ่เครียดจักเทีย
ผู้ดีเขาบ่เครียดจักเที่ย
เพราะเขาเบียหนังหนามันงอ สาธุ ตั้งแต่นี้ต่อไป
แต่นี้ต่อไป
ผู้ขาที่บ่กินเหล้ากินเบียร์ สาธุ ตั้งแต่นี้ต่อไป
ต่อไป
ผู้ขาจะบ่เล่นการพนันทุกอย่าง
ข้าสิบ่เล่นการพนันทุกอย่าง
เป็นหยังคือหัวแท้ตัวเดียวเหรอ แม่นเทศให้คนขี้เหล้าฟังบ่จังได๋วะ มันเป็นคนนักเล่นไพ่เนี่ยใครผู้ใดเคยเล่นไพ่ยกมือขึ้นเบิ่ง คนน่ะบริสุทธิ์คัก วงไพ่อย่าไปใกล้เขาเด้อ มันมีแต่คนโง่ๆได้อยู่หั่น บ่เคยได้ยินเขาว่าบอกมึงโง่แล้วไปกูโง่แล้วจัง แสดงว่าบ่มีคนฉลาดได้อยู่หั่น มีแต่คนโง่ได้อนะ จะไปใกล้เขา แม่นแท้วงไฮโลแห่งอย่าไปใกล้เลยย่านไปอย่างมันมีแต่ยักษ์ มันจะกินเฮาเด้อนั่น แต่เห็นเขาเว้ากันบ่บอกได้ยักษ์ของกูกูเนี่ยละยักษ์มันว่า แต่มันจะกินเฮาแล้ว เข้าใจแล้วเนาะยังเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวยังแต่เฮ็ดบ่ได้ พระเพิ่นพาเฮาทำบุญทำทานจังซี่ก็เพราะว่าเพิ่นอยากเอาทุกข์ออกจากเฮา สังโฆทุกขัสสะฆาตาจะวิฆาตาจะหิตัสสเมพระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าแปลว่าขันเอาทุกข์ออกแล้วมันสิเหลือแต่ความสุขคือประโยชน์ เข้าใจอยู่บ่ พระส่วนทำบุญทำทานพระมันก็ดีกว่าหมู่ส่วนไปหากินเหล้ากินเบียร์หาเล่นโบกเล่นไพ่เพราะฉะนั้นพระเพิ่นเลยดึงคนออกจากอันนั้นมาหาอันนี้ รู้จักอยู่บ่ดึงออกจากความร้อนมาหาความเย็น เพิ่นเลยหาวิธีเพราะมันเป็น พระขันองค์ใดบ่พาญาติโยมทำบุญทำทานบ่ได้เลยเป็นบาปเป็นหยังมันบ่มีแนวทดแทนโยม เพราะว่าโยมเพิ่นอุปถากพระดีเด้ บุ้ยไปเห็นพระบางมองให้เว้าพื้นพระจักหน่อยในเปียง ฉันเข้าแล้วไงปิ้งปลาปิ้งไก่ปิ้งเนื้อปิ้งหมูอีหยังได้ดีขนใส่บาตรไปหมดเลยบ่ได้เว้าใส่เฮาเด้ เพราะว่าเห็น อาตมาคิดในใจว่าโอ้ยโยมมาจังอันนี้ได้สิได้กินคือเอาไปเบิดใช่วะ อาตมาเลยถามอาจารย์เอาไปจังไหนหลายแท้ หมาผมเก็บสามสิบโตท่านแล้วว่าป้าโธแสดงว่าหมานี่ดีกว่าคนมาจังหันที่หรือจังไหน จังไหนจังคิดแบบนั้น อาตมาเลยว่าอาจารย์หมานี่กินข้าวในดอกก็ได้กินกับน้ำแกงก็ได้ โอ้ยเพิ่นท่านมาแล้วเพิ่นบ่ห่วงดอกจังละว่าคือว่าเบิ่งคำเพิ่นถวายท่านแม่ เพิ่นว่า ถวายแก่ภิกษุสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลทั้งหลายเพิ่นวางสิแม่ เพิ่นบ่ได้ว่าถวายแก่พระสงฆ์เหลือนั่นให้หมาหมดเด้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าไหม เป็นหยังคือบ่คิดบุญนี่ เงิดเป็นหยังติ ก็พาเพิ่นสิพาเฮาทำบุญจังซี่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นสิทดแทนบุญคุณเฮามันยังบ่เป็นหนี้ภาษาลีบุตรได้ชื่อว่ายอดกตัญญูเขาทัพพี่เดียว พระราชาพราหมณ์เราอยากบวชแต่บ่มีผู้บวชให้ว่าเราเฒ่าหลายอย่างเราบำเพ็ญสมณธรรมบ่ได้ โศกเศร้าเสียใจพระพุทธเจ้าเห็นพระเพิ่นนี่ก็โอ้ยอยากบวชหลายแต่ว่าโศกเศร้าเสียใจพระบ่มีผู้บวชให้แล้วเอิ้นพระสงฆ์มาประชุมกัน เลยถามว่าพระสงฆ์ทั้งหลายผู้ใดระเลิกเห็นบุญคุณของราชาพราหมณ์แน่ ภาษาลีบุตรว่าผมครับแม่งละสารีบุตรข้างก่อนนี่ราชาพราหมณ์เคยใส่บาตรให้ทัพพี่หนึ่ง เออกษัตริย์ในสารีบุตรเป็นอุปชาบวชให้ในเด้อครับผมภาษาลีบุตรได้ซื้อว่ายอดกตัญญูเขาทัพพี่เดียว เราพาเฮาชูมือนี่จักกระสอบว่าเห็นไหม เสี่ยวหยังทดแทน มันบ่มีแนวทดแทนนี่ที่ไปหาเงินหาทองมาทดแทนมันก็ทดแทนบ่ได้ก็บ่ไหวเด้อ มันทดแทนหรอกมันก็เหมือนคือเก่าเงินน่ะ แต่ว่าการเอาบุญให้เอาปัญญาให้มันเหมือนบ่เป็นเด้นี่เพิ่นสิหาปัญญาให้เฮาได้อยู่นี่ เข้าใจยังบ่เพิ่นบอกเป็นข้อไว้ว่าโยมเพิ่นอุปถากพระห้าอย่างหนึ่งคิดกับพระก็คิดดี บ่เคยคิดสร้างพระผู้ใดเคยคิดสร้างพระยังบ่ขึ้นเบิ่ง นั่นบ่มีเจ้าคน โอ้เรื่องบริสุทธิ์ครับ สองเว้ากับพระก็เว้าม่วนบ่เว้าเสียดเว้าสีบ่เว้าดูถูกเหยียดหยามบ่เว้าพื้นพระ แต่ผู้ใดเคยเว้าพื้นพระยกมือขึ้น น่ะบ่มีเจ้าคน เทวดาเอ้ยมาเบิ่งคนบริสุทธิ์เด้อ สามมาเห็นน้ำวันน้ำว่าซอยฟรีบางทีเราลงท่านจะว่าการปานาจะว่าข้าวต้มจะว่าไหนตัวไหนซอยฟรี ปัดกวาดอาวาสมีงานนั่งจะล่างห้องน้ำห้องส้วมล่างถ้วยล่างซ้ำซอยฟรีทุกอย่าง สี่บ่ปิดประตูยามมีงานขึ้นบ้านไม่แต่งานบุญแก่เขาบุญบุญนี่นิมนต์พระไปทำพิธีหาให้อามิสทานทุกอย่างนี่สบงจีวรเขาคิดว่าของพระบ่นี่อย่าลืมว่าแห้งโยมเด่นนี่ที่ห่มกันห้อนกันหนาวอยู่นี่ ร่วมกันผู้ละสิบบาทยี่สิบบาทบางคนก็ได้เป็นไตมาถวายพระได้กันห้อนกันหนาวอยู่เสมอของโยมเด่นนี่ เดี๋ยวพระเอาอย่างทดแทนบัตร เข้าป่าที่ฉันอยู่เสมอมิแต่แห้งโยม บางทีละอาหารมิแต่แนวดีๆ ผู้ชายสั่งไปอยากบวชเนาะเป็นพระสมัยสมัยวะ อาหารมิแต่แนวดีๆไปสวดไปฉันในบ้านได้ซองขาวอยู่ตั้งหากไหม ทั้งอาหารดีทั้งได้ซองขาวไหม ก็ดีเด้กันผู้ใดว่าอยากบวชก็ดีคือกันล่ะบ่มีผู้มาแย่งซองขาวดี สบายคืออย่างบวช เข้าป่าอาหารกับของโยมที่อยู่อาศัยกุฏิวิหารมีแต่เงินโยมเนี่ยมาสร้างบ่มันพาไปรับจ้างมาสร้างเด้นั่นเงินโยมเด้นั่นมาสร้างให้หลบฝนหลบแดดได้บำเพ็ญสมณธรรมอยู่นั่น เก็บไข้ได้ป่วยโยมรักษาฟรี เบิ่งที่ล่ะ พระเทศจังไหนอยู่ขันบ่พาโยมทำบุญบ่ได้ อาตมาบอกว่าองค์ใดพาโยมทำบุญได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์องค์ใดพาโยมทำวัดสวดมนต์ได้สองร้อย องค์ใดพาโอกาสพาโยมฟังเทศน์ฟังธรรมได้สามร้อย องค์ใดพาโยมเดินจงกรมนั่งสมาธิได้ห้าร้อย บาดนี้โยมต้องเฮ็ดจังสั้นแล้วพระต้องทดแทนโยมหาอย่างคือกันเพิ่นว่าหนึ่งแนะนำโยมอย่าให้โยมทำชั่ว นี่นี่กำลังเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ สองพระโยมสร้างคุณงามความดีคือท่านเจ้าคณะอำเภอและท่านพระผู้หลายๆองค์หรือพระคณะสงฆ์เนี่ยกำลังพระโยมสร้างคุณงามความดีเพราะว่ามันเป็นแพงกำแพงกันความชั่วกันทำความดีหรอกคนเนี่ยมันทำได้สองอย่างเท่านั้นคันบ่ทำดีมันก็ทำชั่วเท่านั้นบ่ทำหยังบ่มี เพราะฉะนั้นคันทำความดีหลายๆบ่อยากทำชั่วดอกคนดีทำดีง่ายทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่ายทำดียาก คันผู้ใดทำชั่วหลายๆบ่อยากสร้างความดีเลยผู้ใดทำดีหลายๆบ่อยากทำความชั่วบุญมันมีอานุภาพ นี่สองพระโยมสร้างคุณงามความดีสามให้เพิ่นฟังในสิ่งที่บ่เคยฟังสี่สิ่งใดฟังแล้วบ่เข้าใจชัดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสวรรค์นรกยกข้อเปรียบเทียบให้เพิ่นฟังเพิ่นเข้าใจชัดๆห้าบอกทางสวรรค์ให้เพิ่นนี่กำลังดึงโยมขึ้นสวรรค์บ่ต้องร้องให้ตาย พระพุทธเจ้าว่าไอ้ทะนันทติเปตานันติกตาปุญโญพยัตถานันติชื่อว่าบุญนี่มันสิล่าเริ่มถึงศาสตร์นี่แล้วก็ศาสตร์หน้าพอง ชื่อว่าบาปนี่มันสิคุณมั่วเศร้าหมองทั้งศาสตร์นี่แล้วก็ศาสตร์หน้าพอง จำได้อยู่บ่ นางมัลลิกาเทวี เป็นอย่างจังว่าบาปเนี่ยพาคนตกนรกเป็นเมียพระราชา ผัวผ้าสร้างวัดสวายพระพุทธเจ้าหมดตั้งหลายล้านบัดตายตกเอาเวจี เป็นอย่างเป็นพวกกิจ เมื่อนึงแกลงไปล้างขาห้องน้ำก้มล้างขาอยู่หมามาทั้งก้น ผัวกันแน่มาจะสั่นเก็บพวกนางเจ้าคือเลวลายแท้ไปยินดีกับสัตว์จังสั่นบอก เออผัวกูเห็นจะได้วะ นั่นเนี่ยหัวไว้ขนาดเสด็จพี่ท่านผู้หนึ่งอยู่สั้น เก็บนั่นท่านฟ้องกระแกนนั่นต้องล้มนั่นเหลียวลงมามันคือคนกับสัตว์พอพระเจ้าเสด็จพี่มาอยู่ห้องน้ำแม่มอมฉันจะไปอยู่ท่านนั่น เอ๊ะแม่นอยู่บอกว่าพระราชาเนี่ยคือเซอร์จะบุญก็ลงมาอยู่ห้องน้ำเนี่ยไปอยู่สั้นน่ะเหลียวลงมานั่นนั่นนั่นพระราชาเสพก็แพ้ เออแม่นอยู่บอกว่าหายกันไป อยู่มาเถ่าแก่มานั่งนี่ป่วยแล้วหนักใกล้ๆสิตายแกไปคิดเห็นนั่นน่ะ โอ้ยกูก็ล่วงผัวกูนอกกูก็เฮ็ดบ่ดีบ่งามงามบัดสุดท้ายแกไปอยู่เวทีเจ็ดมือ เป็นอย่างคือได้อยู่หน่อยแต่แกทำบุญมาหลาย ผัวไปใส่บาตรน้ำไหนสิถามพระพุทธเจ้าว่าพระศาสดานางมัลลิกาเทวีไปเกิดใส่เนาะ พระพุทธเจ้าว่าได้เจ็ดมือจังมาถาม เป็นหยังจังพระพุทธเจ้าจังบ่ตอบคันตอบตอนนั้นพระราชาจะบ่ทำบุญเลย เพราะว่าเมียทำบุญมาหลายๆไปโตกับเวจี บ่ตอบพระพุทธเจ้าบ่ตอบได้เกิดได้เจ็ดมือจังมาถาม เพราะได้มือที่เกิดมานั่งมัลลิกาเทวีไปเกิดใส่น้อขน่อย โอ้ไปเกิดสั้นดาวดึงส์ พ้นจากอเวจี พอกินมันไปคิดเอาสิ่งบ่ดีนั่นน่ะ เออ